สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆค่ะ 12 ตุลาคม 2564 แพ็คคู่เตรียมจะส่งสายใต้นะคะ คันแรกคูโบต้า L2200 ค่ะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินแล้วก็หางตัดหญ้า คันนี้ไปสงขลาค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคันคูโบต้า L4018 นะคะ พร้อมใบมีดดันดินหน้า คันนี้ไประนองค่ะสองคันนี้นะคะ แพ็คคู่ร่องสู่แดนใต้ค่ะลุงมนรับหน้าที่จัดส่งนะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าทั้งสองท่านสองคันนี้โอนจองออนไลน์ทั้งคู่เลยนะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ปลายทางที่สงขลาและระนอง รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ